เขาจะมาไหมสำหรับคนที่กำลังรอคอยใครบางคน
พยากรณ์นี้มีผลภายใน 7 วันนะครับ
อยากรู้อาจารย์จะจับไพ่ขึ้นมา3ใบนะครับ นะให้คุณตั้งจิตเลือก เลขขึ้นมา1เลขในใจนะครับเลข1เลข2หรือเลข3นะครับ ตั้งใจนะครับก่อนที่จะไปรับชมช่วยกดหัวใจ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคอมเมนต์เพื่อที่จะรับพลังงานดีๆนะครับถ้าใครที่เจอกับอาจารย์เป็นครั้งแรกในทุกๆแพลตฟอร์มช่วยกดติดตามอาจารย์เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับทุกท่านนะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1มา หมายเลข1นะครับ มาลุ้นกัน สำหรับคุณที่กำลังรอคนรักอยู่เขาจะกลับมาไหมนะครับเขาจะมาไหม แน่นอนครับ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณรอเนี่ยนะครับเขาจะมาไหมอาจารย์เชื่อว่า ยังครับในช่วงนี้ยังไม่มาใจร่มๆหน่อยนะครับนะ นัดกันใหม่นะฮะค่อยๆคุยกันอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างดีขึ้น เดอะสตาร์อยากให้ความรักสมหวัง ไปทำบุญครับนะเขาจะมาไหมนะครับ สำหรับคนที่เลือกเบอร์2ครับ เอาคนเบอร์2คอมเมนต์หน่อยเร็วนะฮะ มา พึบ โอ้โหนะฮะ เขาอยากมานะแต่ว่ามันอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานก็มาอะไรก็มารุมเร้าจนเขามาไม่ได้คุณต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ให้ไปทำบุญนะลูกนะครับเปิดดวงเปิดชะตาจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเอาละมาเจอนะครับมาเลย นะฮะ คนที่เลือกหมายเลข3คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยนะครับมา โอ้โห นะครับ ได้ไพ่5เหรียญในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยนะเขายังไม่มาครับติดปัญหาเรื่องการเงินนะครับ เพราะฉะนั้น ใน3ใบนี้นะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์ นะครับ ภายใน7วันนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆนะอาทิตย์นี้ไม่มาอาทิตย์หน้าต้องมานะครับวันนี้นะครับเมื่อรับคำพยากรณ์แล้วก็ให้ไปทำบุญเพื่อที่จะเร่งนะครับเปิดทางให้เราได้เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ